ถวายค่าไฟ
ขอให้แสงสว่างอานิสงส์การถวายค่าไฟเนี่ยให้นึกถึง จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ จักขุงก็คือเกิดธรรมจักษุ ดวงตาห้าดวง นะในในห้าดวงนั้น ญาณังอุตปาทิเกิดญาณปัญญา รู้แจ้งจริงๆ ปัญญาอุตปาทิเกิดปัญญาในมรรคเบื้องบนสาม วิชาอุตปาทิเกิดวิชาสามอาโลโกอุตปาทิเกิดแสงสว่างกลางใจ มองเห็นนิพพานด้วยตาปัญญาเหมือนมองเห็นด้วยตาเนื้อ อันนี้คือเกิดแสงสว่าง แต่ผลทางโลก ก็จะทำให้เป็นผู้โดดเด่น นะที่เขาบอกว่ามองข้ามหัวเราไปได้ยังไงเออก็คือการที่เราไม่โดดเด่นคนก็มองข้ามมองข้ามมองข้าม อาการที่คนมองข้ามบางทีเราก็มองว่าเขาไม่สนใจหรือไม่ใส่ใจ แต่เราเอง นะ บูชาพระรัตนตรัยคือพุทธธรรมพระสงฆ์ด้วยประทีปคือแสงสว่างธรรมน้อย นะบางทีก็ญาติกันแท้ๆมองข้ามเราอ่ามองข้ามเรา แต่จริงเขาไม่ได้มองข้ามหรอกเรามันไม่โดดเด่น ถ้าเราโดดเด่นปุ๊บอ้าวแล้วทำไงโดดเด่นบุญจากการถวาย ค่าไฟบูชาไฟพระพุทธบูชาไฟพระธรรมบูชาไฟพระสงฆ์ บูชาไฟพระพุทธ ก็คือบูชาไฟพระบรมสารีริกธาตุ บูชาไฟพระธรรม ใครก็ตามที่กำลังอ่านธรรมะด้วยแสงไฟเรียนธรรมะด้วยแสงไฟสอนธรรมะด้วยแสงไฟ เปิดโอกาส ให้คนที่เขาอาศัยแสงไฟอ่านหนังสือสอนหนังสือเทศอันนี้เราบูชาไฟพระธรรม บูชาไฟพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ได้ใช้ไฟในการดำเนินชีวิตเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็คือถ้ามีแสงสว่างเดินไปก็ไม่เหยียบงู นะก็ได้ความปลอดภัยแสงสว่างโจรขโมยก็น้อยลงก็ได้ความปลอดภัยเพราะนั้นความปลอดภัยนี้ตกถึงแก่ผู้ใช้แสงสว่างชั้นใด ความปลอดภัยนี้ก็ย้อนกลับมาที่ผู้ที่ถวายแสงสว่างชั้นนั้นที่สำคัญก็คือเป็นคนโดดเด่นมองเห็นแต่ไกลอันนี้คือผลทางโลกผลทางธรรมก็เกิดแสงสว่างกลางใจได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละคือผลสูงสุดของการถวายไฟ นะ
สาธุ สาธุสาธุได้ถวายไฟในห้องเรียนอภิธรรมด้วย
อันนั้นเรียกว่าถวายไฟพระธรรม
อ๋อได้
จากการศึกษาถวายไฟพระสงฆ์
ค่ะขออนุโมทนาสาธุค่ะ